สองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห แอปมากเลยอะหนึ่งสองสามสวัสดีนะคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่น่าตื่นเต้นมากเลยเพราะวันนี้คุณแม่เรากลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นคลิปที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะฟ้าจะบอกว่าเมื่อประมาณกี่วันที่แล้ว สองสามวันที่แล้วปะไปเดินตลาดมานะคะแล้วก็ไปเจอ LIPSTICK ของยี่ห้อ odbo ค่ะทุกคนซึ่งอันนี้จะบอกว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมเก้าสิบเก้าบาทแล้วคือแบบเฮ้ยแต่มันดูน่าใช้ packaging เขาดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยเหมามาทั้งหมดสิบสองสีเลยนะคะแล้วก็จะมา swatch ให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนั่นเองนะคะสำหรับ LIPSTICK ในราคาเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะโอเค
ถูกต้องแล้วค่ะคุณลูก
พร้อมไหมคะ
พร้อมสิคะ
วันนี้ดิฉันบอกว่าคุณแม่พูดนิดนึงเนาะเอออย่าให้ลูกพูดคนเดียว
อย่าแอปมากใช่ไหมวันนี้พยายามแอปน้อยที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอา packaging ให้ดูก่อนเลยนะคะซึ่ง packaging จะบอกว่าโอเคมากเลยแม่แม่ลองจับมีส่วนร่วมหน่อยแม่มี packaging ไหมคือจะบอกว่าเออรุ่นนี้นะคะชื่อว่า Strong นะคะ Series Semi Matte Lip Color นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ packaging จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งแบบเฮ้ยทำมาโอเคมากๆเลยนะสำหรับราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะอย่างที่บอกไว้นะคะชื่อว่า odbo Strong Series Semi Matte Color Lip Color นั่นเองนะคะ โอเคอันนี้คือยังไม่ได้ลองทายังไม่ลอง swatch เลยแล้วก็จะมาลองเป็น first impression ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนั่นเองนะคะ นี่เปิดออกมานะคะ packaging ก็จะเป็นแบบนี้เนาะซึ่งสีแรกของฟ้าในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะทาเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเลยนะคะ packaging ก็เป็นแบบนี้นะคะมันไม่ใช่ LIPSTICK จิ้มจุ่มเนาะมันเป็น LIPSTICK ที่แบบดั้งเดิมนะคะทาง่ายๆเนาะซึ่งจะบอกว่า range สีของเขาก็โอเคมากๆเลยนะคะแบบไม่แย่เลยเนาะแล้วก็ฝาปิดของเขาก็แน่นดีนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเออแม่ก็ลองเล่นบ้าง มัน
แม่ของของแม่นี่ออกแบบว่าน้ำตาลนะคะ
เราไม่ได้พูดถึงสีเราพูดถึง packaging
เป็นสีโปรด เอาเหรอ
แพ็คนั่นไม่ได้ฟังดิฉันเลยคือจะบอกว่า packaging เขาโอเคมากๆเลยนะคะอุ้ยสว่าง
มันก็อร่อยดีนะ พูดถึงเนาะ
เออมันรู้สึกอร่อยอะพอหมุนแล้วมันแน่นดีอะ
เนี่ย หมุนเหมือนก็แบบว่า ก็ดีนะ จุ๊บ
อย่างที่บอกไว้นะคะเบอร์ฟ้าเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งของแม่เบอร์อะไร
เบอร์สิบสองค่ะ
แม่เวลาทาให้คนดูเห็นด้วย
โอเค ให้คนดูเห็น
เดี๋ยว
แล้วมันจะทานไงวันเนี้ย
ก็พยายามจับมุมกล้อง
อุ้ย หน้าเบลอ
แม่แม่เริ่มด้วยสีแรกเลยค่ะ
เฮ้ย แม่ชอบมาก เฮ้ย มันไม่ต้องลิปจิ้มจุ่มเลยนะ เอาจริงๆ
สีมันแน่นเนาะ
เออ
คือสีแน่นจริงทุกคนเฮ้ยมันไม่แห้ง คือจะบอกว่าเนื้อเขาแน่นมากทุกคนโอ้โหลงทุนไปไหมเอ้ยจริงๆอ่ะเนื้อเขาแน่นมากเลยนะคะเกลี่ยง่ายใช้ง่ายนะคะทาไปแล้วไม่รู้สึกว่ามันแห้งเลยจริงๆนะแล้วก็สามารถคือด้วยความที่ฟ้าเป็นคนผิวเข้มนิดนึงนะคะฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบอ่าริมฝีปากคล้ำนิดนึงเนาะแต่พอทาตัวนี้นะคะก็กลบมิดเลยนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออความเข้มของริมฝีปากมันโผล่ออกมาเลยนะคะนี่สี่สิบสองนะคะและนี่ก็เบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะ
อือหือ
สวยดีนะคะโพสนิดนึง สีต่อไปของฟ้านะคะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะของแม่เป็นเบอร์อะไร
ของแม่แม่เลือกเป็นศูนย์แปดค่ะ อืมสีนี้สวยอ่ะ
ดูดิคือสีเขาแน่นอุ้ยสีนี้สวยมาก
แม่ก็ชอบสีแม่
เบอร์ศูนย์สองนะคะอย่างที่บอกไว้
อันนี้ของคุณแม่เบอร์ศูนย์แปดนะคะ
เอาจริงๆถ้าฟ้าผิวเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะสีนี้ก็อาจจะไม่รอดนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังพอดีนะคะกำลังสวยเลยสีนี้ชอบดีนะคะ
แม่ชอบสีนี้มากเหมือนกัน
อันนี้มันไม่ได้เป็น finish ที่ matte จนเกินไปนะคะเพราะรู้สึกว่ามันเป็น matte ที่กำลังดีนะคะเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดนะคะอันนี้คือจะบอกว่าเป็นสีแดงสีแรกเลยนะคะแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าลิปสติกสีแดงในราคาเก้าสิบเก้าบาทจะรอดไหมเนาะ
เออมันนุ่มนวลดีอ่ะ
คือแบบ เหมือนลิปมันเหมือนลิปมันมากอะคือมันนุ่มมาก Number ten and number eleven นะคะ เอา
แม่ผมคัน
ก็ไม่ไหว ผมคันหรือผมงอก ให้แม่บ้านถอนผมงอกให้เนี่ย
โอเค
แต่อย่างว่ามีอยู่แค่ยี่สิบ
มามามา
โอเค
ต่อกันที่สีต่อไปเลยนะคะเบอร์ศูนย์สามนะคะของแม่เบอร์อะไร
ของแม่ศูนย์เก้า
โอเคของฟ้าก็จะเป็นสีแดงอีกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นสีแดงที่มีความชมพูเบาๆนะคะ
ของแม่แบบชมพูอ่ะชมพูเอ้ยไม่ใช่เอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แดงแดงแดงอ่อนชม
แดงแดง ชมพูตุ่นตุ่นมังคุดอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ไม่รู้อ่ะ
<laughs> สักอย่างอ่ะทุกคน
แต่สวยอ่ะ
นี่ ความแตกต่าง สีสวยเนาะศูนย์หกกับศูนย์เก้านะคะสองสีนี้ โอเคไปต่อสีต่อไปนะคะเป็นเบอร์ศูนย์หกนะคะ
ของคุณแม่ศูนย์สี่ค่ะ เออทาง่ายจริงๆนะแบบแบบไม่ได้อวยเลยนะเอาจริง
เออทาง่ายจริง ดูนะดูดีๆ คืออันนี้คือแบบไม่มี
ดูดิ
pressure เลยอะ
ดูดูแม่บ้างดูดิ
ดูแม่บ้าง
ดูแม่บ้าง อร่อยมากจริงๆ
แม่คะบอกว่าจุดเด่นของอันนี้คือเนื้อแน่นทาไปแล้วริมฝีปากไม่รู้สึกแห้งนะคะแล้วก็แบบใช้ง่ายเนาะ
ไม่แห้งไม่แห้งนุ่ม
แล้วเขาบอกว่าติดทนนานด้วยนะซึ่งเรื่องติดทนนานฟ้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นลิปสติกรูปแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยลิปสติกในรูปแบบนี้มันจะไม่ค่อยติดทนนานมากมายอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราแบบสามารถเติมได้ระหว่างวันเนาะโดยที่ไม่เป็นคราบนะคะแบบนี้ เฮ้ยแม่สีสุดท้ายแล้ว สีสุดท้ายเลยนะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ
ของแม่ก็เบอร์ศูนย์ห้าค่ะ
แต่ว่าทาแล้วรู้สึกได้เลยว่าอันนี้จะรู้สึก matte กว่าสีอื่นที่ทามานะคะ อืม อันนี้จะ matte กว่าทุกสีที่ทามาเนาะ สีนี้มันจะออกแบบม่วงๆนิดนึงนะคะ ทุกคนจะออกโทนม่วงเป็นแบบแดงเลือดหมูเข้มๆ มีความมังคุด มีความม่วง มีความแดง มีความเข้ม มีความสวย คือสีนี้สวยมาก เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ ทุกคนสีนี้
ศูนย์ห้าค่ะ
วันนั้นไปเดินในมอบางกะปิแล้วก็ไปเดินตะวันนาเพราะมันจะมีของขายของกินเยอะนึกออกไหมคะแล้วก็ไปเจอร้านแบบร้านขายเครื่องสำอางตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
นี่นะคะฟ้าซื้อที่ตลาดนัดตะวันนาเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนมีขายบ้างนะคะก็ลองไปหาดูนะคะตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเนาะ
ภูมิใจอะเก้าสิบเก้าบาทเหมามาสิบกว่าสี
อ๋อ odbo ไม่ธรรมดานะคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าตัวนี้ชื่อว่า odbo นะคะ Strong Series นะคะ Semi Matte Lip Color นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะให้สังเกต Packaging จะได้ไปซื้อตามกันถูกเนาะ นี่ Packaging โอเคเลยโอเค เดี๋ยวสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าฟ้ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ final thoughts about these ones นะคะ ก็คือจะบอกว่าแน่นอนเลยที่ชอบนะคะ ก็คือ packaging แน่นอนเลยนะคะที่ชอบก็คือ packaging ของเขาโอเคมากๆเลยนะคะ รู้สึกแน่นและแบบฝาปิดกรอบได้ดีเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ถ้าติดตามฟ้าได้สักพักหนึ่งแล้วว่าฟ้าเป็นคนที่แบบซีเรียสเรื่อง packaging มากๆเลยนะคะ สีเขาเนื้อแน่นมากๆเลยนะคะ ใช้ง่ายเกลี่ยง่ายไม่รู้สึกแห้งจนเกินไปนะคะ คือมันไม่ทำให้ริมฝีปากรู้สึกแห้งทุกคน อันนี้คือจริงๆ อันนี้คือชอบมากๆเลยนะคะมันรู้สึกนุ่มปาก มันรู้สึกดีมาก และพอทาแล้วเนี่ยขนาดสีเข้มที่สุดนะคะ แล้วก็แบบสีสว่างที่สุดเนี่ยพอทาแล้วปกติถ้าราคาถูกจริงๆนะคะพอเราทาไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เนียนทั้งทั้งปากนะคะ มันจะยังมีความเป็นเส้นมีความเป็น patchy อยู่แต่อันนี้ไม่เป็นเลยนะคะ อันนี้คือชอบมากๆเลยเนาะที่บอกไว้ฟ้าซื้อที่ตลาดตะวันนานะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีขายที่ไหนบ้างเนาะ
ลาเลยลาเลย ลาง่ายๆแบบนี้แหละเสียงรบกวนมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องบ๊ายบายค่ะ
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เออง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้แหละ
ไม่ได้
เอาง่าย คือเอา พูดพูดไม่เป็นละ คือเอาแบบว่าเอาแบบ ง่ายๆเลยนะ คุณแม่คุณลูกไปเหมาสิบกว่าสีมาเหตุผลอะไรคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะเพราะมันถูกแล้วเราจะไปรู้หรอว่ามันจะดีขนาดนี้ถูกไหมปรากฏว่าทาแล้วมันแบบ มันปังมากอ่ะเอออยากสวยอยากปังเหมือนคุณแม่กับคุณลูกก็จัดไปนะคะสิบสองสีไม่ต้องไปซื้อหรอกสีเดียวมันดีมากสำหรับราคานึกออกปะ
เออใช่มันดีสำหรับราคาจริง
จะไปซื้อทำไมแท่งแปดเก้าร้อยพันกว่าไม่จำเป็นเนี่ยเก้าเก้าจบ
ๆแล้วแม่ด่าคนดูทำไมคนดูทำไม
ไม่ได้คือแบบว่ามันจริงใจไงแบบจริงใจอ่ะ จากความจริงใจเข้าใจว่ามัน inner มันมาแรงเข้าใจว่ามันเก้าเก้ามันจะนี่คนดูฉันไม่ได้จริงนะไม่ใช่มันเก้าเก้าเข้าใจว่าไม่เก้าเก้านะจริง
ต้องรีบแล้วนะคะเพราะเสียงดังมากยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบแล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชอบทำจากไหนลิ้มเนี่ยลิ้มเนี่ยไม่ต้องทำแล้วเลิกทำได้ละ
ใครทำลิ้น
ทำตัวแบ๊วไปได้แม่ฮะ
เอาเลยเราก็นึกว่าว่าเรา โอเคเสร็จ
เค จบ
ชอบชอบชอบเจอของเอาแล้วไปไหนทำไมรีบไปจัง
อ่ะก็จบแล้วไงเสียงมันมาแล้ว
โอเคแยกย้ายบาย
บาย